สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แว่นดำ Channel อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการอัปเดตแอปพลิเคชันสำหรับผู้ที่ใช้ iPhone นะครับ นั่นก็คือคนตาบอดกับการใช้ iPhone กับการอัปเดตแอปพลิเคชันให้ใหม่อยู่เสมอนะครับ หลังจากที่เราใช้ไปในระยะหนึ่งแล้ว มันจะต้องอัปเดตทุกครั้ง วิธีการจะเป็นยังไง ก่อนอื่นรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย เริ่มต้นนะครับ ให้ไปที่ App Store
เสียงพูดเปิดอยู่
ผมไปที่ App Store ก่อนนะ
เครื่องเบอร์สร้างวิดีโอ และจะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ปึ๊บ
คำสั่งลัด
อันนี้จะเป็นแบบ
หน้าที่สองหน้าที่หนึ่งจากสิบ
Advanced ขึ้นนะครับ
การตั้งค่า Wallet บ้าน สุขภาพ
เอาผมเปิดเสียงหน่อย
เริ่มต้น ภาษา เสียง เสียงเปิดอยู่ ภาษา เริ่มต้น การดำหนังสือ
จะได้แบบแต๊กแต๊กแต๊กแต๊ กอ่า
App Store i App Store
ไปที่ App Store นะครับ ที่อยู่หน้าจอหลักของเราเลยนะครับ
App Store
เมื่อเจอแล้วหนึ่งนิ้วก็สองครั้งเข้าไป
App Store วันนี้ หัวข้อ วันนี้
อ่ะ
วันศุกร์ที่สิบกันยายนหัวข้อ
หลังจากนั้นนะครับใช้หนึ่งนิ้วปัดมาทางขวา
บัญชีของฉัน ปุ่ม
จะเจอคำว่าบัญชีของฉันนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง
บัญชี หัวข้อ
หลังจากนั้นใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวา
นัดบัตรสินการแลกใช้บัตรของขวัญ ส่งบัตรของขวัญ รายการแนะนำรายการอัปเดตอัปเดตทั้งหมด
ไปเรื่อยๆนะครับ
ปุ่มรายการอัปเดตอัตโนมัติถัดไปหัวข้อ
มันจะมีคำว่า รายการอัปเดตอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปัดไปทางขวา
อัปเดตทั้งหมด ปุ่ม
จะเจอคำว่าอัปเดตทั้งหมดนะครับ ลองดูว่ามีอะไรบ้างปัดไปทางขวาครับ
P plus แปดกรัมไก่
นะ
อัปเดต P plus แปดกรัมไก่ยอยักษ์จุดสองศูนย์สองหนึ่งแก้ไขข้ออัปเดต
P plus อันนี้ของผมเนาะ
Google แปลภาษา
Google แปลภาษา
อัปเดต Messenger เจ็ดกรัม อัปเดตเอ็น
Messenger
บี ที ซี e-Library เจ็ดกรัมไก่
เอ็นบีทีซี
ยออัปเดต Netflix เจ็ดกรัมไก่
เกี่ยวกับกฎหมายนะครับ Netflix
อัปเดต Micro แอปสำหรับผู้จำหน่ายสลากเจ็ดกรัมไก่
อืม
อัปเดต Juke Music เพลง ไลท์คาระอัปเดต
Jokes Music
อัปเดตเมื่อสักครู่นี้ อัปเดต อัพ อัพ
อ่ะ
อัพ N อัปเดตปุ่ม
โอเคนะครับ
อัปเดต ปุ่ม
ทีนี้เราจะมา
ไม่มีการ Google แปลภาษาอัป อัปเดตทั้ง รายการอัปเดต อัปเดตทั้งหมดปุ่ม
เลือกคำว่า อัปเดตทั้งหมดนะครับหนึ่งนิ้วปัดซ้ายกลับมานะครับที่
อัปเดตทั้งหมดปุ่ม
อัปเดตทั้งหมดหลังจากนั้นใช้หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง
อัปเดตทั้งหมด ไม่ให้เลือก อัปเดตทั้งหมด ไม่ให้เลือก ปุ่ม อัปเดตทั้งหมด ไม่ให้เลือก ปุ่ม
ตอนนี้มันก็ทำการ
P plus แปดกรัมไก่ ยอยักษ์จุดสองศูนย์สองหนึ่ง แก้ไขข้อผิดพลาด และปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้งานหลบสามารถชำระเงินค่าไฟฟ้าเป็นบางเดือนได้ เวอร์ชันสาม สอง หนึ่ง หัวข้อย่อย สี่สิบสองจุดเก้า เมกะไบต์ ปุ่ม Google แปลภาษา เจ็ดกรัมไก่ ยอยักษ์จุดสอง
อัปเดตไปแล้วนะครับ P plus ก็คือ
อัปเดตทั้งหมดไม่ให้เลือกปุ่ม
แอปพลิเคชันสำหรับ ค่าไฟนั่นแหละนะครับ ตรวจสอบค่าไฟ
Google แปลภาษา เจ็ด กรัมไก่ยอยักษ์จุดสองเตือน
Google แปลภาษา
แบตเตอรี่ต่ำ
ของผมแบต
แบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบเปอร์โหมดประหยัดพลังงาน ปิดปุ่ม
แบตเตอรี่ต่ำเอาปิดไปก่อนปิดไปก่อน
อัปเดตทั้งหมด ไม่ให้เลือก Google แปลภาษา เจ็ด กรัมไก่ ยอยักษ์จุดสอง ศูนย์สองหนึ่ง หัวข้อย่อยแป้นพิมพ์ของคุณจะจับคู่ภาษาที่อัปเดตทั้งหมด
อ่ะ
ไม่ให้เลือก ปุ่ม
ข้อดีนะครับสำหรับการอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยแอปพลิเคชัน จะมีการเก็บสะสม cache หรือว่าเก็บสะสมข้อมูลที่เราใช้บ่อยๆหรือว่าติดตามการทำงานของเรานะครับ แล้วก็ มีการนำกลับไปปรับปรุงนะครับกับผู้พัฒนานะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลามันมีปัญหาหรือว่ามันมีการ มีการอัปเดตฟังก์ชัน อัปเดตข้อมูลฐานข้อมูล Database อะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย นะครับเขาก็จะบอกการอัปเดตเข้ามา เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยได้มีการเพิ่ม ศักยภาพของแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย
ไมโครแอปสำหรับผู้จำหน่ายอัปเดตเมื่อสักครู่นี้หัวข้อ
ถ้ามันมี มันมีการอัปเดตเนี่ยเราก็ควรที่จะอัปเดตบ่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการ security หรือว่าป้องกันผู้โจรกรรมนะครับ หรือว่าผู้บุกรุกด้าน malware firmware ช่วงตอนนี้เนี่ย ransomware เนี่ยค่อนข้างมี บทบาท มีอานุภาพรุนแรงนะครับ โจมตีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะครับ ดังนั้นเนี่ย
รายการแนะนำสำหรับอัปเดตเมื่อสักไมโครแอปสำหรับอัปเดตเมื่อสักครู่นี้รายส่งบัตรของขวัญโดยและการสมัครรับปุ่มและ
ถ้าเราปลอดภัยไว้ก่อนก็ก็จะดีกว่าใช่ไหมครับ อ่ะ ลองลองกลับมาดูซิมีไหม
รายการแนะนำสำหรับคุณโดยอัปเดตเมื่อสักครู่นี้ไมโครเปิดปุ่มจุกมิวสิก
อ่ะ ก็คือตอนนี้จะไม่มีคำว่า
มาอัพรายการแนะส่งบัตรของขวัญโดยและการส่งสินค้านัดวัดยติรัตนโก
อัปเดตทั้งหมดแล้ว นะครับเนื่องจากว่า
ส่งบัตรของขวัญโดยอีเมลปุ่ม
อ่าเนื่องจากว่าเราได้ทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปัน สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือว่าผู้ที่กำลังใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone ใหม่ๆเนาะ ครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก แวนดัม Channel สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ